สวัสดีครับ คลิปนี้ ก็มาพบกับ เหรียญเก่าเหรียญโบราณ ที่ทางช่องสมาคมชาแนล นำมาให้เพื่อนๆได้รับชม เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญของ รัชกาลที่ 8 ด้านหน้า ก็จะเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 8 ด้านหลัง ก็จะเป็นครุฑ เหรียญนี้ชนิด 25 สตางค์ ปีพ.ศ. 2489 เหรียญนี้ก็หาดูยาก ช่องสมาคมชาแนลก็นำมาให้เพื่อนๆ ได้ดูได้ชม ไม่ได้มารับซื้อ เหรียญของรัชกาลที่ 8 รุ่น อีกรุ่นหนึ่ง ที่เขาประกาศรับซื้อ ราคาสูงเลยทีเดียว แต่ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่รุ่นนี้ นะครับ เพื่อนๆก็ลองติดตาม ข้อมูลให้ใกล้ชิด นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญ หรือเพื่อนๆอยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อขาย ก็ต้องติดตามช่อง สมาคมชาแนล ตลอดไป คลิปนี้ เหรียญนี้ ของรัชกาลที่ 8 แบบมีราคาสูง ช่องสมาคมชาแนลไม่มีตัวอย่างที่จะมาให้เพื่อนๆได้ดู ก็มีตัวอย่าง ของชนิด 25 บาท แบบนี้ ซึ่งไม่ใช่แบบเขามีความนิยมซื้อขาย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ